ลูกเขยมังกรบทที่สองร้อยสิบห้าพูดความจริงออกมา ไม่มีใครรู้ว่าในเวลานี้เติ้งซื่อชีหงุดหงิดแค่ไหน ในตอนแรกหลังจากรู้สถานะที่เฉินเฟิงเป็นลูกเขยที่ตกถังข้าวสารแล้ว เขาก็ไม่ได้เห็นเฉินเฟิงอยู่ในสายตาของเขา แถมเขาก็มีท่าทีดูถูกด้วยซ้ำ เขาคิดว่าผู้ชายที่มีความสามารถสักหน่อย คงไม่ต้องใช้วิธีถีบตัวเองขึ้นโดยการเป็นลูกเขยเศรษฐี ในใจเขาเลยดูถูกเฉินเฟิง แน่นอนว่าถึงแม้เขาจะดูถูกในตัวเฉินเฟิงมันก็อยู่ในส่วนการดูถูก แต่สำหรับทักษะการแข่งรถแล้วเขายังคงกลัวอยู่มากเขารู้ดีว่าหากเฉินเฟิงได้ขับรถได้ตามปกติ โอกาสในการชนะของเขาก็ไม่มากนัก ดังนั้นเขาจึงให้คนไปปรับแต่งรถของเฉินเฟิง เขาสามารถยอมแพ้เย่ไห่ถังได้แต่เขาไม่ยอมให้ตัวเองแพ้เฉินเฟิงเด็ดขาด แต่สุดท้ายเฉินเฟิงไม่เพียงเอาชนะเขาได้ขนาดเย่ไห่ถังแต่ยังเอาชนะได้ เติ้งซื่อชีใช้ชีวิตมาไม่น้อยยังไม่เคยล้มเหลวขนาดนี้มาก่อนเลย เฉินเฟิงลงจากรถด้วยสีหน้าสงบเสงี่ยม จูกว่างชวนออกมาต้อนรับเขาด้วยความตื่นเต้น และยกนิ้วโป้งให้เฉินเฟิง น้องชายเฉินเฟิงสุดยอดมาก ตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยยอมรับใครในชีวิต น้องชายเฉินเฟิงนายนี่เป็นคนแรก เฉินเฟิงยิ้มเล็กน้อยแต่ไม่ได้ความหมายของคำพูดของจูกว่างชวนมาใส่ใจ ในเวลานั้นดวงตาของจูกว่างชวนที่อยู่ตรงหน้าก็เบิกกว้างราวกับว่าเขาได้เห็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ เฉินเฟิงขมวดคิ้วเกิดอะไรขึ้นกับจูกว่างชวน เฉินเฟิงไม่มีเวลาทันคิดเรื่องนี้ก็ได้กลิ่นหอมฟุ้งมาจากด้านหลัง เย่ไห่ทั้งสวมชุดนักแข่งสีดำเดินมาหาเฉินเฟิง เมื่อถอดหมวกกันน็อกออกผมสีดำขลับของเธอก็สยายออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ เผยให้เห็นใบหน้าที่ทรงพลังที่สามารถทำให้พระจันทร์หรือพระอาทิตย์หม่นหมองลงไปได้ สวัสดีค่ะฉันคือเย่ไห่ถัง เย่ไห่ถังยิ้มและยื่นมืองดงามออกไป เฉินเฟิง เฉินเฟิงยิ้มเล็กน้อยพร้อมทั้งยื่นมือออกไปเพื่อจับมือกับเย่ไห่ถัง ผู้ชมเงียบกริบทั้งสนามถ้ามีเสียงเข็มหล่นคงได้ยินกันทั่ว ใครบอกว่าเย่ไห่ถังไม่จับมือกับผู้ชายไม่ใช่เหรอ วันนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ทุกคนรู้สึกว่าสมองของเขาไม่ทำงาน อีกทั้งบรรดาแฟนคลับของเย่ไห่ถังหลายคนถึงกับหายใจไม่ทั่วท้อง ใบหน้าทำราวกับแม่ของตนเองเสียชีวิตแบบนั้น เย่ไห่ถังไม่ชอบจับมือกับผู้ชายจริงๆในฐานะที่เป็นแฟนคลับของหล่อนไม่มีใครรู้เรื่องนี้ดีไปกว่าพวกเขา แต่วันนี้เย่ไห่ถังเป็นคนเริ่มยื่นมือออกไปหาผู้ชายก่อน นี่มันหมายความว่าอย่างไร ทุกคนไม่กล้าคิดและไม่อยากคิดด้วย ในตาของเติ้งซื่อชีความโกรธที่กำลังพลุ่งพล่านอย่างต่อเนื่อง เขารู้สึกว่าปอดของเขากำลังจะระเบิดอยู่แล้ว ปกติแล้วเขามักจะมองสถานะของตนเองเป็นคู่หมั้นของเย่ไห่ถัง อาจกล่าวได้ว่าในบรรดาคนที่มาจีบเขาเป็นคนที่ใกล้ชิดกับเย่ไห่ถังมากที่สุด ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยสัมผัสมือของเย่ไห่ถังเลยสักครั้งทุกครั้งที่เขาขอจับมือกับเย่ไห่ถังเขาจะถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลต่างๆนานา แต่วันนี้เย่ไห่ถังต่อหน้าต่อตาเขายังเป็นคนยื่นมือไปจับมือกับผู้ชายแทน และชายคนนี้ยังคงเป็นลูกเขยตกถังข้าวสารที่เขาดูถูกด้วย ก่อนหน้านี้คุณเฉินเคยเป็นนักแข่งอาชีพเหรอ เย่ไห่ถังถามเพราะว่าเธอเองยังไม่ถูกใจเลยวรยุทธ์ทางบูโดของเฉินเฟิงสูงส่งกว่าเธอ เธอยอมรับได้แต่สิ่งที่เธอยอมรับไม่ได้กับการที่เฉินเฟิงยังแข่งรถเก่งกว่าเธอดูเหมือนนะว่าก่อนหน้านี้เฉินเฟิงจะต้องเรียนรู้ทักษะการแข่งรถอย่างเป็นระบบมาก่อน จนถึงขั้นเป็นศิษย์ของนักแข่งรถขั้นเทพสักคนด้วย และสิ่งที่ทำให้เธองงงวยที่สุดก็คือ เห็นได้ชัดว่าคนของเติ้งซื่อชีได้ทำการปรับแต่งที่รถของเฉินเฟิง แต่เฉินเฟิงก็ยังขับรถอย่างปลอดภัยตลอดทาง เฉินเฟิงส่ายหัวไปมาพร้อมทั้งพูดว่า เปล่านะวันนี้เป็นการแข่งรถครั้งแรกของผม เย่ไห่ถังรู้สึกกระอักกระอ่วนอีกทั้งไม่รู้จะพูดอะไรต่อแน่นอนว่าเธอดูออกว่าเฉินเฟิงพูดความจริงว่าเป็นการแข่งรถครั้งแรกของเขาจริงๆนอกจากนี้ยังหมายความว่าเรื่องที่เธอจินตนาการก่อนหน้านี้ก็หายวับไปทันที เฉินเฟิงไม่ได้เรียนรู้ทักษะการแข่งรถใดๆและไม่เคยฝากตัวกับศิษย์กับอาจารย์คนไหน อาศัยพรสวรรค์ที่น่าสะพรึงของเขา จนเขาได้รับรางวัลนี้มา เย่ไห่ถังรู้สึกสับสนเล็กน้อยเธอไม่ได้คิดว่าจะยังมีคนแปลกประหลาดแบบเฉินเฟิงอยู่บนโลกนี้ พรสวรรค์บูโดที่น่าหลงใหลแถมยังมีพรสวรรค์ในการแข่งรถก็น่าทึ่งไม่แพ้กัน คุณเย่ เฉินเฟิงขมวดคิ้ว เฮ้ มีอะไรเหรอ เย่ไห่ถังสะดุ้ง มือ คุณจะจับมืออีกนานไหม เฉินเฟิงเหลือบมองไปที่เย่ไห่ถังโดยหมดคำพูด เขาไม่รู้ว่าเย่ไห่ถังกำลังคิดอะไรอยู่ หลังจากจับมือเขาแล้วเธอก็ยืนงงอยู่เกือบนาที อ้อ เย่ไห่ถังหน้าแดงพร้อมทั้งรีบปล่อยมือของเฉินเฟิงทันที ขอโทษค่ะคุณเฉินเมื่อกี้ฉันกำลังคิดถึงเรื่องอื่นอยู่ ไม่เป็นไรครับ เฉินเฟิงส่ายหัวไปมาตัวจริงเย่ไห่ถังต่างจากที่เขาจินตนาการโดยสิ้นเชิง สิ่งที่เขาจินตนาการเอาไว้ว่าคงเป็นเทพธิดาภูเขาน้ำแข็งผู้มีไหวพริบ แต่เย่ไห่ถังที่เขาเห็นตอนนี้ดูเหมือน เด็กสาวใสซื่อมากกว่า สามารถพูดได้เลยว่าความแตกต่างมันผิดแผกไปเยอะแน่นอนว่าบางทีเย่ไห่ถังอาจจะเสแสร้งแกล้งทำ จุดประสงค์ก็เพื่อจะลองเชิงเขา คืนนี้คุณเฉินมีเวลาไหมคะ เย่ไห่ถังกลับสู่สภาวะปกติในเวลารวดเร็ว มีครับ เฉินเฟิงยิ้มเล็กน้อยเดิมทีเขาคิดว่าจะหาโอกาสคุยกับเย่ไห่ถังถึงปัญหาของเมืองชางโจวได้อย่างไร แต่ไม่คาดคิดเลยว่าเย่ไห่ถังจะมาหาเขาก่อน คุณเฉินจะให้เกียรติรับประทานอาหารกับฉันสักมื้อได้ไหมคะ เย่ไห่ถังฉีกยิ้มเผยให้เห็นเขี้ยวน่ารักสองซี่ คุณเย่ก็พูดเกินไปแล้วครับผมไม่สามารถปล่อยโอกาสให้หลุดไปได้อยู่แล้ว เฉินเฟิงหัวเราะเบาๆอีกทั้งท่าทีของเย่ไห่ถังก็ดูลดต่ำลง เห็นได้ชัดว่าตั้งใจจะหลอกใช้อะไรเขา ไม่จำเป็นต้องมองย้อนกลับไปดูเฉินเฟิงก็รู้เพราะว่าดวงตาของเติ้งซื่อชีในเวลานี้จงเกลียดจงชังถึง อย่างไรก็ตามเฉินเฟิงไม่ได้สนใจด้วยซ้ำ แถมยังเป็นประโยคเดิมถ้าเติ้งซื่อชีรู้จักประเมินตน เขาควรจะอยู่เป็นนายน้อยของตระกูลเติ้งในเมืองหนานหนิงไปให้ สบายสบายหากเขายังเพิกเฉยยังมาหาเรื่องเขาที่เมืองชางโจว งั้นเขาก็จะไม่สนใจจะทำให้เติ้งซื่อชีรู้จักคำว่า อะไรที่เรียกว่าเสียใจในภายหลัง หลังจากบอกเวลาและสถานที่แก่เฉินเฟิง เย่ไห่ถังก็เห็นสายตาที่ตกตะลึงของฝูงชน และหายไปในที่สุด ด้านของข้างเฉินเฟิงจูกว่างชวนที่ยืนอ้าปากค้างอยู่นาน เพราะว่าเย่ไห่ถังเป็นคนเชื้อเชิญที่จะจับมือเฉินเฟิงก่อน แถมยังชวนเฉินเฟิงไปทานอาหารอีกด้วย จูกว่างชวนไม่อยากจะเชื่อภาพที่เกิดขึ้นต่อหน้า เขารู้สึกว่าเขาต้องตาลายแน่ๆ ไม่เพียงแต่จูกว่างชวนเท่านั้นบรรดาผู้คนจำนวนมากมายที่กำลังมุงดู ก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเย่ไห่ถังซึ่งเคยหยิ่งยโสมาตลอด จะมีท่าทีเชิงรุกกับผู้ชาย แค่พบกันครั้งแรกเท่านั้นก็ชวนผู้ชายคนนี้กินข้าวแล้ว และลือกันว่าชายคนนี้ยังเป็นลูกเขยตกถังข้าวสาร แถมเขาเป็นคนที่เคยมีครอบครัวมาแล้ว เย่ไห่ถังคิดอะไรอยู่กันแน่ ไม่แต่งงานกับไฮโซที่โสดอย่างเติ้งซื่อชี แต่กลับเดินเข้าหาลูกเขยที่ตกถังข้าวสารแทนที่มีครอบครัวแล้วอย่างใกล้ชิดสนิทสนมถึงเพียงนี้ ปัญหาเรื่องนี้ไม่มีใครสามารถเข้าใจได้เลย น้องชายเฉินเฟิงนายพูดความจริงออกมาว่านายเป็นทายาทของคนในตระกูลร่ำรวยตระกูลไหน จูกว่างชวนกลืนน้ำลายถามความสุดยอดของเฉินเฟิงทำให้ความรู้ของเขาเพิ่มพูนขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้งแรกคือการคว้าแชมป์การแข่งขันโปรเฟชชั่นนอลลูเอตในครั้งนี้สองคือทำให้เป็นเย่ไห่ถังเป็นคนเริ่มที่เข้าหาก่อน ทั้งหมดนี้ไม่เหมือนกับที่ลูกเขยตกถังข้าวสารสามารถทำได้ จูกว่างชวนคิดว่าเฉินเฟิงยังมีสถานะที่ไม่น่าเชื่อ อื่นๆอยู่อีก ใช่ฉันเป็นทายาทของคนในตระกูลร่ำรวย จริงๆ เฉินเฟิงยอมรับด้วยสีหน้าขับขัน แม้เขาจะรู้ว่าจูกว่างชวนกำลังล้อเล่น แต่เขาก็พูดเรื่องจริงจังออกมา จริงเหรอ ดวงตาของจูกว่างชวนเบิกโต จริงสิ เฉินเฟิงพยักหน้าตอบอย่างจริงจัง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ